เพลงโซโล่ลิซ่าหลุดออกมาบางท่อนก็ต้องบอกว่ามันมี signature ทั้งลิซ่าและก็มีกลิ่น sound ดนตรีของ djsnake ที่น่าจะชัดเจนอยู่ในเพลงนี้ครับและคลิปนี้สนับสนุนโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดสมัยดีไซน์รับทำหลังคากันสาดโรงจอดรถโครงเหล็กประตูรั้วเหล็กหรือสแตนเลสผสมไม้ด้วยทีมงานคุณภาพสนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่โทรหรือ add ไลน์มาที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 แปด สาม ห้า สอง หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ สวัสดีคนไทยหัวใจลิลลี่ทุกคนครับผมนาย ARAI CHANAL คลิปนี้ต้องบอกกันนะครับว่ามีบางท่อนของโซโล่ลิซ่านั้นหลุดออกมาซึ่งเป็นอย่างที่หลายๆคนนั้นคาดการเอาไว้ว่าโซโล่ของลิซ่าที่เรียกว่า amazingsolo ในครั้งนี้นั้นจะถูกปล่อยออกมาอย่างไม่เป็นทางการก่อนบางท่อนและก็จริงอย่างที่หลายๆคนนั้นคาดการเอาไว้มันเป็นท่อนสั้นๆที่มีความยาวไม่กี่วินาทีแต่ดีมากแม่ <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถึงจะไม่รู้ชื่อเพลงและแหล่งที่มาที่ยืนยันได้แต่ผมกล้า confirm เลยว่าเพลงนี้จะดังถล่มทลายและยอดขายที่ทางค่ายนั้นคาดการไว้ว่าจะขายได้ เจ็ดแสน แผ่นผมบอกเลยว่าเกินแน่นอนล้านหนึ่งทะลุจริงๆ confirm ฟันธง <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลังจากที่ผมได้ฟังมาผมก็ไม่สามารถให้ลิงก์หรือว่าเปิดเพลงให้ฟังได้เพราะผมอยู่ในฐานะติ่งอนุบาลที่ใจบริสุทธิ์ไม่คิดทำร้ายนายฉะนั้นขออภัยตรงจุดๆนี้ด้วยนะครับใครได้ฟังแล้วก็ดีใจด้วยใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ไม่ต้องไปฟังหรอกครับ <laughs> ในส่วนของเพลงนะครับยังไม่ทราบว่าชื่อเพลงอะไรแต่ส่วนตัวผมฟังแล้วนะครับขอบอกเลยนะครับว่าถ้าใครชอบเพลงของ djsnake และชอบความสดใสน่ารักของลิซ่าคุณจะสัมผัสมันได้ในเพลงนี้จริงๆมันคือเพลงของลิซ่าจริงๆครับคุณผู้ชมมันเป็นเพลงที่มีความสดใสเป็นแบบ EDM อเมริกามีความลาตินเล็กๆซึ่งผมฟันธงว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเพลงนี้เป็นเพลงที่มีเนื้อหาเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักและจะเจาะกลุ่มตลาดฝั่งอินเตอร์ตามโรเซ่ไปอย่างแน่นอนเพราะว่า sound ดนตรีนั้นมีความเป็นอินเตอร์จริงๆและเพลงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพลงโซโล่หรือว่าเป็นเพลงใน side B side track หรือเปล่าหรือว่าเป็นเพลงในอัลบั้มรองแต่ฟังแล้วนะครับให้พลังบวกในด้านของดนตรีและก็เนื้อเสียงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของลิซ่าอยู่แล้วเพราะว่าเธอนั้นเป็นคนที่ชอบเพิ่ม energy บวกให้กับทุกคนรอบข้างเธอและกลิ่น sound ดนตรีนะครับที่เป็นแบบลาตินอเมริกาเนี่ยมันมี groove และก็ movement โยกได้สะบัดดีกระเทยและสตรีสายปาร์ตี้โยกดีสะบัดได้ผมบอกเลยและที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อนไหนของเนื้อเพลงเพราะว่ามันสั้นมากแต่ว่ามันติดหูมากจริงๆคุณผู้ชมเฮ้ย <laughs> ยังไงมาแน่ๆนะครับถ้าหลุดมาขนาดนี้คงจะมาเดือนเจ็ดเดือนแปดนี้อย่างแน่นอนตามสไตล์เพลงหลุดยังไงหากคุณผู้ชมฟังแล้วนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพิมพ์และก็แสดงความคิดเห็นไว้ได้ใต้คลิปได้เลยครับและนี่คือข่าวสั้นทันลิซ่าครับ